บ่บ่ได้เข้าไป
อ่าครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาเด้อยืนตามจุดนะครับหนึ่งจุดต่อหนึ่งคนเด้อ อ่าครับก่อนเราจะอธิษฐานนะครับอ่าให้ท่านหันหน้าบายศรีก็หาตัวเราเด้อ อ่าหันหน้าบายศรีก็หาตัวเรา อ่าหันเสร็จแล้วนะครับอ่าก่อนเราจะอธิษฐานขอพรจากปู่ย่านะครับ ปัจจัยก็ใส่บายศรีเด้ออ่าปัจจัยใส่บายศรีถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมานะครับ ปัจจัยก็แนบไปเด้อเพราะว่าเราจะได้อธิษฐานขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงาน ขอแก้บนขอบนเราจะได้อธิษฐานขอนะครับเด้อถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาครับมือสิบนิ้วก็อธิษฐานขอก็ได้เด้อขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเราจะได้ขอนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอธิษฐานนะครับอ่าบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับวัตถุประสงค์ท่านเดินทางมาถึงแล้วจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนอธิษฐานนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับท่านกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ได้น้อมนำ เครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาคูบุรี พวงมาลัย ปัจจัย น้อมนำถวาย ขอให้ท่านจงรับ รับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาครับเข้าถวายเลยครับเด้อหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยบายสี
แกะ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 
เอาถ้าท่านจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าครับปัจจัยก็ใส่บายสีเด้อถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมานะครับปัจจัยก็แนบไปเลยเด้อก็เราจะได้ขอพรจากขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมานะครับ ปัจจัยก็ใส่คู่ก็ได้เด้อเพราะว่าเราอธิษฐานขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเราขอแล้วครับเด้อ อ่าถ้าใครเจ้ากลับนะครับก็บอกนะครับผมจะได้ลาให้เด้อ อ่าจับเลยครับจับเลยผมจะลาภาพรวมเด้อ สาธุสาธุพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาลูกหลานขอนำบายศรีมาพวงรีเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานกราบไหว้ที่บ้านอย่าได้มีพิษมีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุสมดังมังคลังยาจามิสาธุสาธุเด้อ ปัจจัยมาใส่ตู้นี่เด้อปัจจัยใส่ตู้นี่
อย่าไปกวนแม่นะอยู่กับป้า
ทางไม่ล่ะ
ทางปูน ที่ทางปูน
อ่าจุดต่อไปนะครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาให้ยืดตามจุดเลย จุดต่อ หนึ่งคนนะครับขยับเข้ามาข้างในครับเข้ามาข้างในเด้อ
เรือมันก็ต้องฉี่หรือวะฉี่น้อยๆยังถือว่าเป็นธรรมศาสตร์
พ่ออันนี้คือต้นมะเดื่อ อุ้ยอุ้ยลื่นจังวะเฮ้ย โอ้ดูดิโคตรใหญ่เลยอ่ะ